คุณกำลังฟัง TIJ Podcast ความยุติธรรมเป็นเรื่องของทุกคน The Second Wall.
เป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปัญหาพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กผมก็ติดยาจนกระทั่งครอบครัวรับไม่ได้ไม่ให้เราอยู่ที่บ้านเพื่อที่จะหาเงินบางคืนก็ออกไปปล้นเขาไปชิงทรัพย์มั่ง เมื่อผมปล่อยออกมาผมไม่มีญาติหรือไม่มีใครที่จะ support ผมได้ในช่วงนั้น ก็หนีไม่พ้นการต้องไปจำหน่ายยาเสพติดเวลานั้นผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มยังไงนอกจากสิ่งที่ผมรู้คือการจำหน่ายยาแล้วจะได้เงินแล้วก็จะมีชีวิตรอด ได้เจอกับองค์กรหนึ่งที่ได้เข้ามาดำเนินกิจกรรมกับผู้ต้องขังที่ผมอยู่สุดท้ายวันที่ผมได้รับอิสรภาพก็มาถึงในเวลานั้นเนี่ยมูลนิธิจัดหาเป็นครูที่สอนทำกีตาร์ handmade ตัดสินใจตกลงนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ผมเข้ามาสู่การทำกีตาร์อะไรที่ผมขาดในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมเรื่องการทำสีมูลนิธิก็ส่งผมไปเรียนซึ่งคนอื่นลงทุนให้ผมขนาดนี้แล้วตัวผมจะไม่ลงทุนกับตัวเองได้ยังไง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการ The Second Wall ของเรานะครับเปิดด้วยบรรยากาศชิลๆนะครับด้วยเสียงกีตาร์กับเราสองคนครับผมเมฆธนชัยสุนทรเวชครับ
ค่ะน้องอิ๋ววสุนธราทรัพย์สมานค่ะ
แต่เสียงที่ได้ยินไปนั้นนะครับเราไม่ได้เล่นเองนะครับเป็นของแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับขอเชิญคุณนัทแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับเป็นช่างทำกีตาร์อยู่มูลที่บ้านพระพรนะครับก็ต้องบอกงี้ก่อนครับเสียงดนตรีเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงกีตาร์ที่ผมเล่นเองนะครับและเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากเพราะผมเล่นกีตาร์ตัวที่ผมทำเองกับมือนะครับ
บอกเลยนะคะว่ากว่าพี่นัทเนี่ยจะมาทำกีตาร์ได้นั้นเนี่ยชีวิตก็ต้องผ่านอะไรมามากมายนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการที่พี่นัทเนี่ยกระทำความผิดจนต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำหลายๆครั้งอย่างที่เราพยายามบอกกับคุณผู้ฟังตลอดนะคะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ก้าวพลาดได้แต่ก็ต้องการโอกาสให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้เช่นกันกว่าพี่นัทจะมาถึงวันนี้เนี่ยก็ต้องเจออุปสรรคหรือกำแพงมาพอสมควรเลย ค่ะ
ครับก็อยากให้พี่นัทนะครับช่วยพูดถึงชีวิตตัวเองในวัยรุ่นหน่อยครับว่ากระทำผิดครั้งแรกเนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับ
จุดเริ่มต้นของผมในการก้าวสู่สถานพินิจนะครับก็ตั้งแต่อายุ 16 นะครับแต่ต้องขอเท้าความไปอีกนิดนึงว่าชีวิตวัยเด็กผมเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปัญหาเพราะแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอผมเติบโตมากับครอบครัวที่เขารับผมเป็นลูกอุปถัมภ์แล้วผมก็เติบโตมาในครอบครัวนั้นแต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นลูกเลี้ยงเราเลยมีไม่เหมือนมีความคิดที่ไม่เหมือนเด็กคนอื่นทั่วไปเราจะจมอยู่กับ ความคิดที่ว่าเขาไม่รักหรือ ไม่ได้รับโอกาสที่ดีจากพ่อแม่เหมือนเด็กคนอื่นเราก็เลยเป็นเด็กค่อนข้างที่เก็บกดตอนอายุ16ผมไปรู้จักกับเพื่อนหรือเริ่มคบหาสมาคมกับเพื่อนในวงการที่เป็นยาเสพติดหรือเป็นอะไรผมก็ติดยาติดอะไรแล้วปัญหาความรุนแรงในครอบครัวผมก็เพิ่มขึ้นจากฤทธิ์ยาที่ผมติดไปนั่นเองนะครับจนกระทั่งครอบครัวรับไม่ได้ครอบครัวก็เลยตัดโอกาสเราไม่ให้เราอยู่ที่บ้านก็คือแล้วก็ไม่เลี้ยงเราแล้วอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วไปอยู่พี่นัทไปอยู่ที่ไหนครับ
ในช่วงเวลานั้นผมก็กลายเป็นเด็กเล่ร่อนเต็มตัวเลยแต่จังหวะที่ผมออกจากบ้านในช่วงนั้นเนี่ยผมไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดถึงว่าไอโอกาสที่เราถูกตัดไปเนี่ยมันจะมีอิทธิพลหรือจะมีผลต่อชีวิตเราในวัยโตเลย ในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมรู้สึกมีความสุขรู้สึกตอบโจทย์มากเลยกับการยอมรับของเพื่อนหรือการอะไรที่เรารู้สึกมีอิสระจากครอบครัวเราไม่ได้คิดเลยว่าโอกาสที่เราสูญเสียไปในตอนนั้นเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันข้างหน้าเราไม่รู้เลยเพราะว่ายาเสพติดที่เราเล่นไปในเวลานั้นที่เราทำไปตอนนั้นเนี่ยมันกินมันหล่อหลอมเราไปหมดแล้วเวลาผมใช้ยาเสพติดเสร็จ ก็กลางคืนอะไรเงี้ยเราเพื่อที่จะหาเงินไปใช้ชีวิตต่อในวันพรุ่งนี้กลางคืนไปตะเวนล่อนไปทั่วไปตะเวน ลักทรัพย์ชาวบ้านตะเวนบางคืนก็ออกไปปล้นเขาไปชิงทรัพย์มั่งนั่นเป็นสิ่งที่ผม รู้สึกผิดมากอย่างทุกวันนี้เลยที่ทำลงไปในเวลานั้นอะไรเงี้ยครับจนสุดท้ายชีวิตผมก็ เข้าสู่สถานพินิจครั้งแรกก็ประมาณอายุ16ปี
แล้วหลังจากที่พี่นัทออกจากสถานพินิจไปแล้วอะค่ะอาชีพแรกที่พี่นัทไปทำอะค่ะคืออาชีพอะไรคะ แล้วก็อะไรที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คะ
ตอนผมอยู่สถานพินิจเนี่ย ผมเข้าออกสถานพินิจประมาณ3ครั้งและครั้งสุดท้ายที่ผมออกมาเนี่ยผมมี ญาติคนหนึ่งที่เป็นน้าห่างๆของผมเนี่ยเขาเห็นว่าเขาสงสารผมเขาเมตตาผมแต่เขาอยากช่วยผมแต่ซึ่งกำลังหรือสิ่งที่เขาจะช่วยผมเนี่ยมันช่วยอะไรได้ไม่มากเขาเลยเล็งเห็นว่าเฮ้ยน่าจะเอาผมไปบวชเป็นเณรหรือเป็นอะไรเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นได้หรืออาจจะกลับใจได้อะไรเงี้ยให้ศาสนาลองช่วยไหมอะไรเงี้ย ก็เขาก็มารับผมที่เมื่อก่อนสถานพินิจจะอยู่ที่หลักสี่เขาก็มารับผมที่หลักสี่แล้วก็คืนนั้นผมก็ยิงตรงไปที่จังหวัดราชบุรีไปบวชซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไปบวชเณรแต่ใจผมตอนนั้นนะผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะกลับใจหรือจะสลดอะไรเพราะผมคิดว่าผมไม่มีที่นอนผมไม่มีที่ไปอะไรเงี้ยครับผมก็เลยขอแค่การไปอยู่วัดเนี่ย มีที่ให้นอนมีข้าวกินก็พอแล้วในเวลานั้นซึ่งผมไปอยู่สุดท้าย ศาสนาหรืออะไรก็ไม่ได้ทำให้ผมดีขึ้นมา
แล้วหลังจากที่พี่นัทสึกออกมาแล้วค่ะพี่นัทไปทำอะไรต่ออะคะ
ก็ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก่อนที่ผมสึกเนี่ยผมก็ได้คุยกับน้าผมแล้วว่าผมไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วในคราบผ้าเหลืองเนี่ยผมอยากไปมีอิสระผมอยากไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับน้าผมก็เลยไปฝากงานให้ผมซึ่งเป็นบริษัทที่น้าผมรู้จักเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับก็คือบริษัททำน้ำดื่มแห่งหนึ่งแถว พุทธมณฑลแถวอ้อมใหญ่ครับก็ไปฝากผมไปอยู่ที่นั่นให้ผมไปเป็นเด็กติดรถซึ่งผมเวลานั้นผมสึกเสร็จปุ๊บผมก็ไปอยู่ที่นู่นเลยเพราะเขามีที่พักให้มีงานให้ทำอะไรเงี้ยแล้วก็รับค่าแรงเป็นเงินเดือนอะไรก็ว่าไปพอผมไปอยู่ที่นู่นที่แรกผมก็ทำได้สักระยะหนึ่งแต่ด้วยความเหนื่อยที่เราทำไปเราต้องไปแบกน้ำตากแดดไป บางทีไปส่งตามบ้านก็ต้องไปเทใส่ถังใส่โอ่งให้เขาอะไรเงี้ยมันเหนื่อยพอเราเหนื่อยเสร็จเนี่ยเราไปนึกถึงอดีตที่เราเคยหาเงินได้ง่ายๆในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปลักวิ่งชิงปล้นหรือการจำหน่ายยาเสพติดอะไรเงี้ยผมไม่เอา
กลับไปทำงานสบายดีกว่า
ใช่คิดถึงความสบายใช่แล้วมันได้เงินเยอะแล้วมันไปไหนก็ได้ไปเที่ยวไปซื้อนู่นไปซื้อนี่มันสบายอะไรเงี้ยเราไม่นึกถึงตรงนั้นตอนนั้น
หาเงินง่ายๆ
ค่ะ
ก็กลับไปจำหน่ายยาเสพติดเหมือนเดิมผมก็โดนจับนั่นคือ ครั้งแรกที่ผมเข้าสู่เรือนจำ
ค่ะหลังจากที่พี่นัทออกจากเรือนจำแล้วค่ะพี่นัทได้กลับไปเยี่ยมที่บ้านบ้างไหมคะ
คือด้วยความที่ผมขาดโอกาสครอบครัวตัดโอกาสผมตั้งแต่ช่วงที่ผมเป็นเด็กแล้วใช่ไหมครับอย่างที่ผมเล่าไปทีแรกผมก็มีโอกาสได้กลับไปนั่นแหละครับแต่เป็นการกลับไปแบบ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านเพราะว่าเมื่อผมปล่อยออกมาผมไม่มีญาติหรือไม่มีใครที่จะ support ผมได้ในช่วงนั้นผมก็เลย แต่ใจลึกๆผมเนี่ยผมอยากกลับเข้าไปขอโทษหรือกลับเข้าไปขอโอกาสแต่มันทำไม่ได้เพราะฉะนั้น บริเวณบ้านผมเนี่ยก็จะมีห้องว่างที่เป็นห้องเช่าที่เขาไม่มีคนเช่าอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ขึ้นไปข้างบนนั้นก็ไปเห็นภาพ ครอบครัวเขากำลัง กินข้าวกำลังพูดคุยกำลังมีความสุขกันนั่นคือ ภาพของคำว่าครอบครัวเวลานั้นผมรู้สึกเสียใจและรู้สึกเศร้าใจมากที่ผมไม่มีโอกาสที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยผมก็ได้แต่มองมอง ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าสิ่งที่ผมทำลงไปในช่วงวัยเด็กเนี่ยผมทั้งใช้ความรุนแรงทั้งด่าทั้งอะไรกับคนที่เลี้ยงผมมาในเวลานั้นเนี่ย แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผมเลือก แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ด้วยความที่พรุ่งนี้มันต้องมีชีวิตผมมันต้องไปต่ออะไรเงี้ยครับผมก็เลยกลับไปที่ สิ่งที่เดิมๆก็คือไปหาเพื่อนไปหาอะไร ก็หนีไม่พ้นการต้องไปจำหน่ายยาเสพติดแต่ลึกๆผมเนี่ยผมไม่ได้อยากจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ เวลานั้นผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มยังไงนอกจากสิ่งที่ผมรู้คือการจำหน่ายยาแล้วจะได้เงินแล้วก็จะมีชีวิตรอดแล้วก็
มันไม่มีทางเลือก
ใช่เพราะผมไม่ได้มีความรู้เรียนไม่จบหรือไม่มีอะไรทั้งนั้นตอนนั้นผมไม่มีผมแค่ทำงานใช้แรง
แล้วที่พี่นัทเนี่ยครับต้องเรียกว่าเข้าออกเรือนจำเลยเป็นว่าเล่นเลยนะเข้าออกเข้าออกเนี่ยแล้วมันมีจุดเปลี่ยนอะไรบ้างครับในชีวิต
จุดเปลี่ยนของผมก็คือครั้งที่ผมโดนจับครั้งนี้ครับเมื่อผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย ภาพเรือนจำเรารู้แล้วภาพในเรือนจำอ่ะมันเป็นยังไงแล้วชีวิตการเป็นอยู่ในเรือนจำมันเป็นยังไงมันน่าเบื่อมันต้องอดทนมันต้อง แข่งขันมันต้องมีความเห็นแก่ตัวมันต้องตั้งก่อนไอ้สิ่งเหล่านี้มันเรารู้แล้วใช่ไหมครับแต่เมื่อผมปล่อยออกมาผมไปทำสิ่งเดิมทั้งๆที่รู้ว่าถ้าเข้าไปใหม่จะเจออะไรแต่เราคิดว่ายังไงเราก็ไม่น่าจะเข้าเราฉลาด ไม่ครั้งนี้ตำรวจจับเราไม่ได้หรอกแต่สุดท้ายผมได้รับอิสรภาพไม่ถึง2เดือนในระยะเวลา1เดือนกว่าๆที่ผมได้รับอิสรภาพผมก็โดนจับเวลานั้นมันทำให้ผมน็อกเลยทั้งๆที่ผมออกมาแล้วผมไม่ได้ใช้สารเสพติดอะไรเลยเมื่อผมนอนอยู่ในห้องขังเนี่ยผมน็อกผมหลับไปเลยหลับแบบไม่รู้เรื่องหลับเพราะความเหนื่อยใจที่เราจะต้องเข้าไปเจออย่างนั้นละสุดท้าย ความแหยงคุกมันก็เกิดกับผมใช่ครับผมก็รู้สึกว่าผมแหยงเรือนจำและแหยงคุกแล้วเมื่อผมเข้ามาใหม่ผมเริ่มตั้งสติได้เริ่มที่จะคิดดีทำดีได้ ผม ได้เจอกับ หน่วยงานแล้วก็องค์กรหนึ่งที่ได้เข้ามาทำอบรมหรือเข้ามาดำเนินกิจกรรมกับผู้ต้องขังที่ผมอยู่ซึ่งผมมองแล้วว่าอุ้ย มันตอบโจทย์ผมมากๆในเวลานั้นสิ่งที่ผมอยากได้คือที่นอน มีคน support มีโอกาสแต่มูลที่นี้ตอนที่เขา present หรือที่เขาพูดเนี่ยเขาก็พูดถึงการที่จะมีชีวิตใหม่และมีอาชีพใหม่มีอนาคตใหม่ซึ่งมันมากกว่าที่ผมคิดด้วยซ้ำผมได้ดู VTR ได้ดูคนที่เขาประสบความสำเร็จผ่านมูลที่นี้ทำให้เรามั่นใจว่าเมื่อเราปล่อยมาเนี่ยที่นี่แหละที่จะเป็นฝันให้เรานั้นกลับมาต้องมาเริ่มต้นที่นี่ในระยะเวลา4ปี6เดือนที่ผมอยู่ผมตั้งใจดำเนินชีวิตมากผมรักษาชั้นผม พยายามทำให้ผมเป็นชั้นเยี่ยมมาตลอดผมไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทผมไม่ชกต่อยกับเพื่อนผมไม่ทำอะไรผิดเพื่อที่ผมจะออกให้เร็วที่สุดสุดท้ายวันที่ผมได้รับอิสรภาพก็มาถึงก็คือผมก็ตั้งต้นมาที่มูลที่บ้านพระพร
นะครับก็เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับมูลนิธิบ้านพระพรให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับมูลนิธิบ้านพระพรเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นบ้านกึ่งวิถีนะครับ เป็นมูลนิธิที่ให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ดูแลผู้พ้นโทษที่ไม่มีครอบครัวไม่มีญาตินะครับเขาก็จะให้ที่พักนะครับมีอาหารให้รับประทานนะครับปรับทัศนคติปรับบุคลิกนะครับมีการศึกษาแล้วก็การฝึกงานพื้นฐานนะครับเพื่อให้ผู้พ้นโทษนี้เนี่ยกลับสู่สังคมได้นะครับถูกต้องไหมครับพี่นัท
ต้องครับมูลที่บ้านพระพรของเราก็จะมีอาชีพหนึ่งเลยตอนนี้คือมีเบเกอรี่ แล้วก็ มีเบเกอรี่มีอาชีพเกษตรก็คือการเพาะเห็ดการเลี้ยงจิ้งหรีดช่างรับเหมาช่างแอร์ช่างไฟสำหรับคนที่ อาจจะมี skill ไม่เยอะ บ้านพระพรก็มีอาชีพการค้าขายมูลที่ก็มีทุกงานในรองรับให้คนที่จะเข้ามาฝึกฝนอยู่ที่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอยากจะพัฒนาชีวิตไปในระดับไหนมูลที่ก็พร้อม support ทุกอย่าง
แล้วอย่างที่ทราบนะคะว่าบ้านพระพรเองเนี่ยก็มีเรื่องของการฝึกวิชาชีพหลากหลาย ก็เลยเป็นที่มาว่าเป็นคำถามที่ว่าอยากจะถามว่าพี่นัททำไมถึงเลือกที่จะทำกีตาร์คะ
ครับก็ต้องบอกงี้ก่อนนะว่าก่อนที่ผมจะมาทำกีตาร์เนี่ยผมก็ได้มีการลองอาชีพในบ้านพระพรมาก่อนซึ่งอาชีพที่ผมทำทีแรกคืออาชีพการเกษตรก็คือการเลี้ยงจิ้งหรีดในเวลานั้นเนี่ยผมเลือกทำจิ้งหรีดเพราะผมเห็นว่า สังคมหรือโลกภายนอกเนี่ยจากตอนที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยผมดู รายการที่ทางราชทัณฑ์เขาเปิดให้ดูเนี่ยเขาก็จะพูดถึงอนาคตพูดถึงแผนการตลาดพูดถึงอะไรเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ยก็จะเปิดเรื่องราวของจิ้งหรีดเขาบอกว่าอาหารจิ้งหรีดเนี่ยจะมาในอนาคตคือใครทำจิ้งหรีดเนี่ยจะประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าลองเลี้ยงจิ้งหรีดดูมาฝึกว่าจิ้งหรีดเนี่ยมีโคจรชีวิตยังไงเลี้ยงยังไงอะไรเงี้ยเมื่อผมมาผมก็เลยได้ลองทำจิ้งหรีดเมื่อผมอยู่ไปแล้วผม ทำได้สักระยะหนึ่งผมคิดว่า มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด การที่เราคิดกับการที่เราลงมือทำเนี่ยมันคนละอย่างกันเลยความรู้สึกที่มันได้รับอะไรเงี้ยครับ มัน ไม่จุดประกายผมมันไม่เกิดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะหลังจากที่พี่นัทเนี่ยก็ลองไปทำเรื่องของจิ้งหรีดแล้วนะคะ แล้วพี่นัทก็มาเรียนเรื่องของการทำกีตาร์เนี่ยอยากทราบว่ามีจุดเปลี่ยนในการมาทำกีตาร์ได้ยังไงคะ
ครับผมก็ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า ในตอนแรกที่ผมคิดว่าจิ้งหรีดเนี่ยมัน ไม่เหมาะกับผมผมก็อยากจะหาอาชีพใหม่ แต่ด้วยความที่เรากังวลว่าเราไปขอ เปลี่ยนอาชีพเนี่ยจะโดนตำหนิไหมแต่ในด้วยความกังวลอะไรหลายๆอย่างในตอนนั้นมันก็มีความโชคดีเข้ามาในเวลานั้นเนี่ยมูลนิธิบ้านพระพรเนี่ยได้จัดหา เป็นครูที่เขามาสอนทำกีตาร์ handmade มาที่บ้านพระพรแล้วเวลานั้นเนี่ยบ้านพระพรก็กำลังถามหาคนว่าใครอยาก สนใจทำอาชีพกีตาร์ handmade ไหมซึ่งเวลานั้นผมมองดูรอบๆไม่มีใครสักคนในที่สนใจ ผมก็เลยคิดว่าโอกาสมาหาผมละผมก็เลยตัดสินใจตกลงกับทางมูลที่ว่าผมครับผมอยากทำกีตาร์นั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ผม ได้เข้ามาสู่การทำกีตาร์
ค่ะแล้วตอนที่พี่นัทมาทำกีตาร์ค่ะพี่นัทต้องเรียนรู้อะไรบ้างคะแล้วรวมถึงว่าใช้เวลากับการเรียนเนี่ยยังไงบ้างคะ
ก็ในระยะแรกที่ผมเข้ามาเรียนทำกีตาร์เนี่ยครูที่มาสอนเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาคือเขาไม่ได้กำหนดว่าจะกี่วันกี่เดือนเขากำหนดว่าสอนจนกว่าจะทำกีตาร์เสร็จ1ตัวซึ่งครูที่มาสอนเราเนี่ย ก็มาสอนอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งในเวลานั้นผมก็ได้เรียนกับครูคนนั้นในการทำกีตาร์จนผมทำกีตาร์เสร็จไป1ตัวนั่นก็คือ1คอร์สที่ผมได้เรียน
ค่ะแล้ว พี่นัทเคยมีพื้นฐานของการเรียนทำกีตาร์มาก่อนไหมคะ
ไม่มีเลยครับผมต้องบอกงี้ว่าผมไม่ใช่ศิลปินเลยผมไม่มีอารมณ์สุนทรีหรืออารมณ์ศิลปินในการฟังเพลงในการเล่นดนตรีในการอะไรทั้งนั้นเลยแต่
แล้วก็เล่นกีตาร์มาก่อนก็ไม่ได้เล่นด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เล่นเลยครับก็ส่วนมากถ้าจะฟังเพลงก็ฟังเพลงตาม ผับตามบาร์ตามร้านอาหารอะไรเงี้ย
อย่างเราที่เป็นคนที่ไม่มีพื้นมาก่อนเนี่ยค่ะเราเคยรู้สึกท้อบ้างไหมคะกับการที่จะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำกีตาร์เนี่ยค่ะ
โอ้แน่นอน ช่วงแรกๆเนี่ยก็เกิดความยากในชีวิตขึ้นเมื่อเราทำกีตาร์จบไป1ตัวเนี่ย แล้วเราจะทำไงต่อ สิ่งที่มูลที่สอนต่อมาคือเรื่องของการขายแล้วคราวนี้ ทำยังไม่เป็นเลยต้องขายให้ได้แล้วอะไรเงี้ยก็แน่นอนช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมอยากจะเลิกล้มความอาชีพของผมเต็มทีแล้วตอนนั้นคือแบบโอ้ยังทำไม่เป็นเลยนี่จะพูดถึงการขายให้ได้แล้วอะไรเงี้ยครับผมต้องมานั่งคิดว่า ต้องทำยังไงถึงจะขายได้แล้วอะไรเราเป็นใครไม่รู้ไปขายกีตาร์ตัว 2-3 หมื่นใครจะซื้ออะไรเนี่ยปัญหามันก็เข้ามาด้วยความไม่เข้าใจความไม่รู้ความอะไรก็เข้ามาหลายๆอย่างแต่ก็ยังโชคดีที่ว่ามูลที่มีอาจารย์หลายๆท่านและอาจารย์ที่ให้คำแนะนำผมมากที่สุดและผลักดันผมมากที่สุดก็คืออาจารย์วุฒิชัยมุนจิโร่ซึ่งตอนนี้ก็เป็นประธานมูลที่ไปแล้วก็เขาก็จะคอยมาคุยกับผมส่วนตัวตลอดเลยว่า ลองคิดอย่างนี้สิลองทำแบบนี้สิเอ้ยถ้าคุณการตลาดคุณไม่ได้คุณทำยังไงถึงจะขายได้คุณลอง ทำเพจไหมคุณลองประชาสัมพันธ์ไปทางเพจไหมแล้วการทำคอนเทนต์เขาก็จะแนะนำว่าทำคอนเทนต์ในลักษณะนี้ไหมลักษณะนี้ไหมไลฟ์สดไหมสิ่งเหล่านี้เขาก็สอนให้ผมจาก step basic เขาก็สอนแนะนำแล้วก็ปรับความคิดผมใหม่ว่าถ้าเราถอดเนี่ย แล้วอาชีพต่อไปถ้าเราไปทำอ่ะคิดว่าเราจะไม่เจอปัญหาหรอถ้าเราเจอปัญหาเนี่ย เราจะไม่ล้มเลิกอีกหรออะไรเงี้ยสู้เรา ไม่เข้าใจแล้วถามแล้วก็พยายามไปกับตรงนี้แล้วก็เอาให้สำเร็จไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ยมันก็เลยปลุกผม ให้ผมมีแรงหรือฮึกเหิมอีกครั้งหนึ่ง
แสดงว่าตอนนี้ พี่นัทเนี่ยทำกีตาร์ได้แล้วแล้วขายได้ด้วยไหมครับ
กีตาร์ตัวแรกผมก็ขายไปแล้วอันเนี้ยแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดคือเมื่อผมขายกีตาร์ตัวนั้นเมื่อผมมีความพยายามแล้วผมขายกีตาร์ตัวนั้นได้นะยิ่งเป็นแรงบวกให้กับผมว่าเฮ้ยผมทำได้ผมก็เลยสู้มาถึงวันนี้แล้วมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ ระหว่างทางที่ผมพยายามไปเนี่ยผมเจออาจารย์เจอครูเจออะไรที่คอย support คอยอะไรผมเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ยากเพราะเรามี ทุกอย่างพร้อมแล้วมันอยู่ที่ว่าเราจะทำไหม
ค่ะผลจากการที่พี่นัทสู้และมีความพยายามขนาดนี้ค่ะ เราได้แรงตอบรับอะไรบ้างจากการทำกีตาร์คะ
ทุกวันนี้ ในวงการกีตาร์ ผมก็มี ช่างหรือมีคนที่เขาเล่นดนตรีหรืออะไรเงี้ยก็เริ่มรู้จักแบรนด์ที่ผมทำก็คือ Blessing Custom Guitar มากขึ้นคนที่เขาเห็นเขาติดตามเพจหรือคนที่อะไรเงี้ยเขาก็รู้จักเรามากขึ้นยอมรับในฝีมือที่เรางานซ่อมงาน set up งานทำสีมากขึ้น งาน custom ก็เริ่มมีออเดอร์ใหม่เข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างก็คือเป็นผลจากที่เราพยายามทั้งนั้นเลยครับ
ทำมากี่ปีแล้วนะครับ
ตอนนี้ผม2ปีจะเข้าปีที่3แล้วครับ
แสดงว่าทำไปด้วยแล้วก็เริ่มเล่นเล่นดนตรีไปด้วย
ใช่ครับนี่อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มูทิใส่ให้กับผมเหมือนกันคือมูทิบอกว่า เราเป็นช่างทำกีตาร์เราต้องเล่นกีตาร์เป็นเมื่อเราเล่นกีตาร์ไม่เป็นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ากีตาร์ของเรามันจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ยังไงอะไรเงี้ยครับมูทิก็ ส่งผมไปเรียนมีครูที่เขาเป็นเอกกีตาร์มาสอน ที่มูทิก็ให้ผมเรียนต่างหากเรียนเดี่ยวกับเขาอะไรเงี้ยเพื่อที่ผมจะรู้จักสเกลรู้จักพื้นฐานกีตาร์มากขึ้นอะไรเงี้ยอะไรที่ผมขาดในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็น เรื่องการซ่อมเรื่องการทำสีมูทิก็ส่งผมไปเรียนซึ่งการส่งผมไปเรียนทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นผมก็เห็นว่า คนอื่นลงทุนให้ผมขนาดนี้แล้วตัวผมจะไม่ลงทุนกับตัวเองได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
เห็นภาพตัวเองอย่างนี้แล้วอะค่ะอยากจะบอกอะไรกับทางครอบครัวบ้างคะถ้าเกิดว่าเขากำลังฟังเราอยู่อะค่ะ
ถ้าวันนี้ถ้าเขายังฟังอยู่เนี่ยผมก็อยากจะให้เขาได้มั่นใจว่า ผมจะ ประสบความสำเร็จในชีวิตผม ให้เขาภูมิใจให้เขาลบภาพเก่าๆได้อย่างหมดจดไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอาชีพหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะนำความสำเร็จให้เขาเห็นให้ได้ อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าพี่นัทเนี่ยได้กลับไปเจอครอบครัวแล้วใช่ไหมครับ
มีบ้างครับได้กลับไปเจอแล้วตอนนี้ผมและเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมีความสุขอย่างมากเลยในทุกวันนี้คือ ไม่ว่าจะเทศกาลปีใหม่วันเกิดสงกรานต์ผมก็ มีโอกาสได้โทรไปอวยพรโทรไปถามสารทุกข์สุขดิบอะไรจากเมื่ออายุ16จน20กว่าเนี่ยผมไม่มีเบอร์โทรในโทรศัพท์เลยว่าป้าม้าน้าพี่น้องไม่เคยเมมอย่างนี้เลยผมเมมแค่ชื่อเพื่อนชื่อเพื่อนทุกวันนี้ผมมีไลน์มีเบอร์มีอะไรผมรู้สึกมีความสุขมากเมื่อถึงวันเกิดผมได้มีโอกาสส่งข้อความไปอวยพรหรือเมื่อผมว่างผมไม่ติดธุระอะไรผมซื้อของไปฝากไปเยี่ยมไปอะไร นี่คือความสุขที่ผม ได้รับในตอนนี้
ครับ
ค่ะก็ที่พี่นัทได้ขายกีตาร์และส่งต่อกีตาร์ให้กับ ลูกค้าไปเนี่ยค่ะพี่นัทได้ส่งต่ออะไรไปกับกีตาร์ตัวนั้นบ้างคะ
ครับอย่างแรกเลยนะครับ กีตาร์ที่ผมทำเนี่ย เราทำกีตาร์ให้กับคนคนหนึ่งเนี่ย สิ่งแรกเลยคือเราให้ความจริงใจกับลูกค้า กีตาร์เรามีสเปคมีมาตรฐานเรากำหนดไว้แล้วว่าราคานี้แบบนี้ราคานั้นแบบนั้น การทำธุรกิจมันก็ต้องมีการกำหนดใช่ไหมครับแต่สิ่งแรกสิ่งหนึ่งที่เราให้กับลูกค้าคือความจริงใจที่เราใส่ให้กับเขาซึ่งลูกค้าที่ดีลงานในการสั่ง custom กับผมเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ถึงความจริงใจและสิ่งที่สองคือเรา ทำอย่างสุดความสามารถเราทำเพราะเราได้โอกาสจากเขาผมไม่ได้คิดว่า ซื้อทำไปจ่ายเงินแล้วก็จบผมคิดว่า ผมเป็นใครเนี่ยผมมาทำกีตาร์แล้วเขายอมมาซื้อผม 3-4 หมื่นกับสิ่งที่ทีมของเราทั้งทีมให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะในเพจ เรามีประวัติขึ้นไว้เลยว่าเราเป็นอดีตนักโทษที่ทำกีตาร์อะไรเงี้ยทุกคนที่เข้ามา ติดต่อหรือเข้ามาคุยเขาก็จะไปอ่านประวัติพวกนี้แล้วผมมองว่าเมื่อเขารู้ประวัติพวกนี้แล้วเขายังดีลกับเราเนี่ยเขาก็พร้อมเขามองเราเขาให้ใจเรามาก่อนเราเลยมองการทำกีตาร์ให้เขาเนี่ยมากกว่าการที่เป็นแค่ธุรกิจ
ได้ครับเมื่อกี้พี่นัทพูดถึงเพจนะครับอยากให้โฆษณา กีตาร์ฝีมือตัวเองนะครับเพจชื่ออะไรครับแล้วก็เดี๋ยวฝากขอบคุณนะครับผู้รับฟังได้เลยครับ
ได้ครับ ก็ขอฝาก เพจ Blessing Custom Guitar นะครับใครที่อยากจะ สนใจเป็น custom เป็นกีตาร์ handmade กีตาร์ทำมือก็สามารถติดต่อผ่านเพจนี้ได้เลยแล้วก็ยังมีงานซ่อมไม่ว่าจะเป็นงานทำสีใหม่กีตาร์แตกอะไรเงี้ยก็สามารถลองติดต่อเข้ามาดีลกันได้ที่เพจหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ 098 274 3154 นะครับก็เป็นเบอร์ของผมเองก็สามารถมาพูดคุยมาถามถึงปัญหาว่าไอ้กีตาร์มันเป็นอย่างนี้มันแก้ยังไงอะไรเงี้ยมันทำอย่างนี้ได้ไหมหรือ มีปัญหาอะไรเรายินดีคุยกันได้หมดต่อให้จะไม่มาซ่อมหรือยังไม่อยากซ่อมก็มาคุยมาปรึกษากันได้ครับ
ครับผมขอบคุณพี่นัทมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับน้องอิ๋วเราได้รับฟังเรื่องราวดีๆจากพี่นัทนะครับที่มีปมชีวิตเรื่องราวของครอบครัวที่แตกแยกนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตที่หลงผิดไปพักใหญ่เลยนะช่วงที่เป็นวัยรุ่น ไปอยู่ในสถานพินิจไปอยู่ในเรือนจำแต่เขาชีวิตเขาพลิกได้เพราะบ้านพระพรนะครับบ้านพระพรเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ที่ให้ชีวิตใหม่นะครับให้โอกาสในด้านอาชีพเขาค้นพบว่าเขาเจออาชีพที่รักก็คือการทำกีตาร์นะครับ มีสมาธิขึ้นใช้เสียงเพลงนะครับ อยู่กับเสียงเพลงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับบ้านพระพรเนี่ยก็เป็นสะพานเชื่อมให้กลับไปบ้านหลังแรกก็คือไปเจอครอบครัวเดิมนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่ารับฟังมากครับวันนี้
สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากติดตามรายการสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง SoundCloud Podbean Spotify Apple Podcast Google Podcast Facebook Page TIJ หรือ YouTube Just Right Channel ค่ะ ค่ะสำหรับ EP หน้านะคะจะเป็นกำแพงในรูปแบบไหนจากผู้พ้นโทษนะคะกลับมาร่วมรับฟังกับเราและกำแพงที่พวกเขาเจอในชีวิตจริงวันหนึ่งคุณจะเข้าใจและก็ทำลายกำแพงที่2ไปพร้อมกันค่ะกับรายการ The Second Wall วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The second wall.